สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกท่าน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษโดยตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษมีความห่วงใยพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษหลายหลาย เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จึงอยากประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าอย่างถูกวิธีทุกครั้ง ตลอดเวลาที่ออกจากบ้าน ที่พักหรือเดินทางออกไปข้างนอก รวมถึงพี่น้องคนที่ต้องพบปะ พูดคุยกับคนอื่น เช่นต้องขายของในร้านค้า ต้องรับอาหารที่สั่งออนไลน์ ได้ๆไผที่ฝ่าฝืนบ่ปฏิบัติตาม เจ้าหน้าที่จะว่ากล่าวตักเตือน แล้วสั่งให้สวมหน้ากากให้ถูกต้อง แต่ถ้าบ่เฮ็ดนำจะมีความผิดถูกปรับบ่เกิน สองหมื่น บาทได้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป จนกว่าสิมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ และในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี้ ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด ตามหลักมาตรการป้องกัน ดี เอ็ม เอช ที ที เอ มาตรการนี้ก็คือ หนึ่ง ให้เว้นระยะห่างระหว่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร สอง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง สาม ล้างมือบ่อยๆ สี่ ตรวจวัดอุณหภูมิเจ้าของเสมอ ห้า หากเกิดความเสี่ยงก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และ หก ให้ใส่แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือหมอชนะ ทั้งเบิร์ดทั้งมวลนี้เพื่อเป็นการป้องกันคนในครอบครัวที่เฮาฮัก คนรอบข้าง และเพื่อนๆในที่ทำงานของเฮาบ่ให้เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ